กลับมาลุยกันต่อครับกับรายการมวยไทยไฟเตอร์คู่ที่สองของรายการครับเป็นการเจอกันระหว่างนักชกไทยกับนักชกจากประเทศอิตาลีครับในรุ่นพิกัด หกสิบ กิโลกรัม นักชกในมุมน้ำเงินครับมาจากอิตาลีครับปัจจุบันในวัย สิบแปด ปีสังกัดค่ายมวยชอรัตนชัยมากับสถิติการชกครับชกมาแล้ว ยี่สิบห้า ครั้งชนะ สิบแปด ครั้งขอเสียงปรบมือต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินลูก้าเมราพินา Ladies and gentlemen, introducing a fighter fighting out of the blue corner, representing Italy, eighteen years of age, he training at Shaw Ratanachai Gym. He holds a professional record of twenty-five fights with eighteen victory. Ladies and gentlemen, let's hear it for Luca Merlapina. ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาครับมาจากร้อยเอ็ดประเทศไทยในวัย สิบเจ็ด ปีครับสังกัดค่ายมวยเลี้ยงประเสริฐเลี้ยงประเสริฐนะครับกับสถิติการชกครับชกมาแล้ว สี่สิบสอง ครั้งชนะ ยี่สิบห้า ครั้งขอเสียงปรบมือต้อนรับนักชกในมุมแดงเบอร์ดี้เลี้ยงประเสริฐ Ladies and gentlemen, introducing our a fighter fighting out of the red corner, representing Roi Et Thailand. seventeen years of age, he training at เลี้ยงประเสริฐยิม เบอร์ดี้เลี้ยงประเสริฐ
เดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการครับเบอร์ดี้เลี้ยงประเสริฐครับหกสิบกิโลกรัมจะเจอกับลูก้าเมอราฟิน่าครับนักชกจากอิตาลี
ลูค่าเมอราฟิน่าครับนักชกวัยสิบแปดปีจากอิตาลีครับ แหมวันนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชอรัตนชัยครับต้องบอกว่าเป็นค่ายมวยที่มาแรงจริงๆครับตอนนี้ สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับระยะหลังค่ายมวยชอรัตนชัยของคุณเชิด ส่วนทางด้านในชกฝ่ายแดงครับ เบอร์ดี้เลี้ยงประเสริฐนักชกวัยสิบเจ็ดปีจากอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดครับแต่ไปเก็บตัวอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ที่ค่ายมวยเลี้ยงประเสริฐ มีชื่อจริงว่านายสุรศักดิ์รัตนขำ อยู่ที่ค่ายมวยเลี้ยงประเสริฐครับโดยมีคุณมิตรเลี้ยงประเสริฐเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
ลูก้าเมลาฟิน่าจากอิตาลีนั้นได้จันนาครับนักชกที่ฟอร์มร้อนแรงจากกัมพูชาครับเป็นพี่เลี้ยงให้ ชื่อเสียงของจันนาตอนนี้นี่ต้องบอกว่าฮิตติดลมบนไปแล้วครับ แล้วไฟหน้า จองคิวไว้กับ เมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนแล้วครับเป็นคู่มวยที่ แฟนมวยนั้นต้องการชมต้องบอกว่าคู่มวยในฝันแหละครับ จับตาดูครับว่าจะลงรายการวันไหนแต่ที่แน่ๆถ้าลงรายการวันไหนเนี่ยเตือนแฟนๆมวยไว้ก่อนนะครับว่า พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ
แล้วก็ต้องรีบมาตั้งแต่เนิ่นๆครับเพราะว่าแฟนคลับของนักมวยทั้งสองฝ่ายนี่เฉพาะของเมืองลาวกับจันนานี่ก็ประมาณเกือบเกือบเต็มเวทีนะครับสองฝั่งนี่จะมาเชียร์กันเรียกว่ามันดูกันอย่างต่อเนื่อง นี่นะครับนักชกจากอิตาลีดูการไหว้ครูนี่ เรียกว่าอ่อนช้อยสวยงามครับ
โอ้แล้ว
มา
แล้วย้ำแฟนมวยกันอีกครั้งนะครับนะว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับมวยรอบปุ๋ยโฟร์แมนที่โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาครับอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เราจะพบกันที่นั่นครับงานเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ โดยฝีมือการจัดของ ฝีมือการประกบคู่ของคุณสมคิดสุขมาแล้วก็สนับสนุนโดยอบต.พรชัยครับซึ่งอบต.พรชัยนั้นจะจัด รายการวันพิทักษ์ทางหลวงบวกอบต.พรชัยในวันฮารีรายอนะครับในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ที่สนามกีฬาอบต.บ้านใน กุ้งนะครับ ก็ติดตามชมกันได้ครับ อีกหนึ่งผลงานนะครับที่เราจะนำมวยจากภูธรเข้าสู่นครบาลในศึกมวยรอบปุ๋ยโฟร์แมนนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ติดตามชมและก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้โดยเฉพาะทีมงานชาวปากใต้นะครับพบกัน ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับเอาละครับ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น
เอาละครับเบอร์ดี้ขยับเดินเบียดเข้าหาโอ้ยโดนหมัดบวกออกไป <laughs> ทักทายทันทีเหมือนกันครับ ทางด้านเบอร์ดี้ โลก้าก็ไม่ยอมครับหาจังหวะหนึ่งสองสาม คืนมาสวยๆเหมือนกัน
โอ้เบอร์ดี้พยายามจะเน้นที่หมัดหนึ่งสองครับแม่แต่สวนหมัดขวาตลอดเหมือนกันครับลูก้า วงในยังทำอะไรกันไม่ถนัด เบอร์ดี้เบียดเข้ามา ลูก้ารอจังหวะแล้วครับทิ้งด้วยหมัดขวาเบอร์ดี้วางแข้งซ้ายโอ้ยสวนด้วยหมัดขวาหน้าสะบัดไปเหมือนกันครับเบอร์ดี้
โอ้จังหวะที่เบอร์ดี้หวดแข้งซ้ายครับโลค่าหวดพยายามต่อยหมัดขวาหมัดซ้ายคืนเหมือนกันไม่มียอมแพ้ครับไฟนี้
ขยับเข้ามาพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายและปักดูครับทิ้งด้วยหมัดขวาครับและปักศอกซ้ายครับเบอร์ดี้ พยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายและทิ้งด้วยหมัดขวา ลูก้านั้นหนีพลางต่อยพลางนะครับ
เกมเปิดตั้งแต่ต้นเกมครับมวยคู่ที่สองของรายการฝ่ายแดงเบอร์ดี้ฝ่ายน้ำเงินลูค่า
โอ้พยายามจะเน้นที่แข้งขวาครับเจอหมัดขวาสวนลูก้าทิ้งด้วยหมัดซ้าย เบอร์ดี้วางแข้งซ้าย จังหวะวางแข้งซ้ายนั้นพยายามจะรอสวนครับลูก้า มาแล้วครับหมัดขวาต่อหมัดขวา
โอ้ เบอร์ดี้จับในเด้งตีพยายามซอยเข่า เบอร์ดี้ทำได้ดีครับวงใน
โอ้พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับเบอร์ดี้บริเวณโหนกแก้มทางด้านซ้ายครับบวมปูดด้วยพิษศอกขวาของลูก้าแล้วครับเบอร์ดี้ แต่ไม่สนแล้วครับพยายามจะเบียดเข้ามาวางซ้าย
วงนอกเป็นของลูก้าครับเบอร์ดี้ต้องลุ้นวงในเท่านั้น
โอ้โหดูครับช้าไม่ได้ครับเงื้อง่าราคาแพงนี่เจอหมัดของลูก้าที่รออยู่แต่วงในนี่เสียบด้วยเข่าขวาคืนเลยครับเบอร์ดี้
เอาละครับแข้งขวามาแล้วฝ่ายแดงไม่มีทางด้านยอดกังวานเลี้ยงประเสริฐครับมาเป็นพี่เลี้ยงโอ้แข้งซ้ายหน้าเติม
โอ้เป็นมวยที่วางแข้งซ้ายหน้าได้ดีครับเบอร์ดี้เป็นมวยขวานะครับพยายามจะโยกวางแข้งขวา ลูก้านั้นรอจังหวะสวนด้วยหมัดหนึ่งสอง ขยับเข้ามากระโดดเข่าลอยใส่แล้วเสียบด้วยเข่าขวาเลยครับลูก้ามาแล้วกดมาแม่เบอร์ดี้เสียบด้วยเข่าขวาคืน ฉกชิงจังหวะได้ดีกว่าแล้วครับเบอร์ดี้วงใน
ลูก้า เดินเนิบเนิบครับพยายามสามหมัดหนึ่งสอง เบอร์ดี้มีหัวแข้งซ้ายทักทายขึ้นมาเอาแล้วครับต่างฝ่ายต่างโดน
โอ้ยกดมาแล้วเสียบด้วยเข่าขวาแล้วครับเบอร์ดี้เอาละครับเป็นเกมที่ตัวเองถนัดแล้วครับเบอร์ดี้เดินหน้าพยายามจะเน้นที่เข่าแต่เจอศอกของลูก้าลูก้าพยายามจะขวางเจอเข่าขวาของเบอร์ดี้อ่าดูครับมาแต่ละดอกแต่ละที
โอ้โหนี่นะครับเบอร์ดี้จังหวะเดินเข้าไปนี่ลูก้ามีจังหวะกระโดดฟันศอกครับแหม ต่อยเยอะๆสับเยอะๆแบบนี้นี่ต้องมีใครแตกบ้างนะครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
Muay Thai Fighter.
ท่านผู้ชมกลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับยกแรกต้องบอกว่าครบเครื่องเรื่องมวยไทยแล้วครับเบอร์ดี้พยายามจะเน้นที่เข่าในขณะที่ลูก้านักชกจากอิตาลีนั้นพยายามจะเน้นที่หมัดแล้วก็ศอกครับนี่ครับตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยหมัดขวาเจอแข้งซ้ายสวน แม่จังหวะดูครับจังหวะวางซ้ายนี่แกมีหมัดหนึ่งสองสวนตลอดครับลูก้าเล่นงานเอาเบอร์ดี้นั้นหน้าสะบัดแล้วครับเอาแล้วครับว่ากันต่อ speed การออกหมัดของแกทำได้ดีครับลูก้า จังหวะวงในเบอร์ดี้กดลงมาลูก้าพยายามจะเน้นที่ศอกขวางแล้วฟันด้วยศอกซ้าย
โอ้นี่เราบอกว่าไม่ใช่งานง่ายครับวันนี้ทางด้านเบอร์ดี้นักชกชาวไทยลูก้ามีศอกสลับมาตลอดในขาหมัดหนึ่งสองคอยบวกศอกเดินจี้ครับตอนนี้
โอ้โหดูครับจังหวะต่อยหมัดฮุกซ้ายและเติมด้วยขวาตรง เล่นงานเบอร์ดี้หน้าสะบัดเบอร์ดี้พยายามจะเน้นที่แข้งขวาจังหวะเตะขวามานี่แกสวนด้วยหมัดตลอดเลยครับลูก้า
เกมการชกก็ยังก้ำกึ่งคู่ขี้ครับอยู่ที่จังหวะสุดท้ายใครจะเป็นฝ่ายฉวยโอกาสได้ดีกว่า
โอ้โหมันจริงๆครับ ไม่มีใครยอมใครเลยครับ เบอร์ดี้พยายามจะเน้นที่แข้งขวาเจอหมัดขวาสวน ลูก้าพยายามจะขวางเบอร์ดี้กดลงมาแล้วเสียบเสียบลูก้าพยายามจะเหน็บด้วยเข่าขวาคืนเหมือนกัน
โอ้โหนี่แหละครับโต้ทุกเม็ดสู้ทุกดอกครับลูก้าจากอิตาลีเบอร์ดี้ตัวนี้สามหมัดหนึ่งสองเดินจี้เดินเปิดเกมเข้าหา
โอ้โหจังหวะกดคอนี่แกต่อยได้แกต่อยอ้อมมาเลยครับดูครับ เอาละครับเน้นที่เข่าขวาแล้วครับเบอร์ดี้
โอ้แลกกันระหว่างเข่าในกับทางด้านหมัดครับสุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไป
เบอร์ดี้เบียดมาวางแข้งซ้ายลูก้าทิ้งหมัดซ้ายพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายและขวาตรงอ้าวเจอหมัดขวาสวน หน้าสะบัดไปเหมือนกันครับลูก้า
เกมการชกนี่ยังบอกไม่ถูกว่าใครทำได้ดีกว่าครับผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบจริงๆกับมวยคู่นี้
โอ้โหวงในนี่แกมีศอกเสริมเลยครับลูก้านักชกจากอิตาลีมาแล้วครับศอกซ้ายของลูก้าเจอแข้งซ้ายเจอศอกซ้ายสวนเอาแล้วครับเริ่มจับทางได้แล้วครับลูก้าเบียดมาวางด้วยศอก ล็อกในขวางหน้าไว้ ไม่ยอมให้เบอร์ดี้นั้นตีง่ายๆเหมือนกันครับ
เอาละครับจังหวะนี้แม่ลูก้าเริ่มมีศอกขึ้นมาเสริมครับแล้วก็ทำได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับแหมเบอร์ดี้โดนเข้าไปนี่หนักใจหรือเปล่าครับ
โอ้โหลูก้าสาวด้วยหมัดหนึ่งสองเลยครับพยายามจะเน้นด้วยหมัดซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้พยายามจะปักศอกสวนครับเบอร์ดี้เจอหมัดของลูก้าหน้าสะบัดเอาละครับเสียบด้วยเข่าขวาลูก้าไม่สนแล้วครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายทิ้งด้วยหมัดซ้ายหมัดขวา ศอกขวาศอกซ้ายศอกขวาโอ้มาเป็นชุดเลยครับ
เป็นชุดใหญ่ๆของทางด้านนักชกจากอิตาลีครับสามหมัดหนึ่งสองแม่บางทีมีรวมเป็นสามสี่ครับโอ้โหมาแล้วความมั่นใจมาแล้วครับนักชกอิตาลี
เออ โอ้โหพยายามจะเร่งเกมแล้วครับนี่แหละครับจุดดีของนักชกจากค่ายช.รัตนชัยต้นต้นนั้นสู้จังหวะไม่ได้แต่ปลายปลายอาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
เอาละครับตอนนี้จี้ถึงตัวโอ้
โอ้ย
ย ขอพับเลยครับลูกนี้แม่
เจอหมัดขวาของลูก้าเข้าไปอืม เออ คิดก่อนจะทิ้งตัวเลยครับเพราะหนักจริงๆ โอ้โห เอาละครับลูก้า ไม่สนเลยครับเดินหน้าชน หมดยกเสียก่อนครับ
MuayThaiFighter
กลับมาพบกับความมันอีกครั้งครับโอ้โหสองยกที่ผ่านมานี่ ยกสองนี่ต้องบอกว่าดราม่าเหลือเกินครับต้นๆนั้นเบอร์ดี้พยายามจะเน้นที่แข้งแม่แต่ปลายปลายนี่ลูก้าแก พิสูจน์ให้เห็นแล้วแล้วครับว่าหัวจิตหัวใจของนักชกอิตาลีคนนี้นี่ไม่ธรรมดาครับปักศอกซ้ายเติมด้วยหมัดหนึ่งสองเล่นงานเอาโอ้โหดูครับหน้าสะบัดไปลำตัดไม่ไปยูนเลยครับ โอ้โหจังหวะขวางแล้วพยายามจะเติมด้วยหมัดและศอกนี่ครับหมัดขวาเต็มกระโดงคางส่งร่างของเบอร์ดี้นั้นร่วงให้กรรมการนับแปดแล้วครับ ว่ากันต่อครับสามนาทีที่เหลือครับ
เอาละครับในจังหวะหาผู้ชนะแม่โดนไปหนึ่งนับเสียไปหนึ่งคะแนนครับเบอร์ดี้เรียกว่าตอนนี้เกมก็เปิดโดยความจำเป็นครับต้องเดินเข้าหาต้องแลกต้องบวกแล้ว
โอ้โหต้องทวงคืนแล้วครับขยับเข้ามา ประเภท ประเภทเข่าในแข็งแรงแข็งแกร่งครับเบอร์ดี้เน้นที่เข่ากดลงมาลากมากระชากแล้วตีตี
เอาละครับยังมีเวลาครับโอ้จังหวะกระชากของทางด้านเบอร์ดี้นี่เรียกเสียงเชียร์จากพี่น้องแฟนมวยนอกสนามเหมือนกัน
เอา โอ้โหล็อกในเหน็บด้วยเข่าซ้ายแทบเสียบด้วยเข่าขวาพยายามจะกดมาแล้วเสียบเลยครับเบอร์ดี้ ปักศอกแล้วล็อกในเสียบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ อ่าไม่ต้องยืนรอจังหวะแล้วครับต้องเน้นวงในอาวุธที่ตัวเองถนัดแล้วครับเบอร์ดี้
ตอนนี้ก็ไม่คิดอะไรแล้วครับเบอร์ดี้เดินไปเดินเสียไปเรื่อยหาจังหวะอ้าวแล้วครับกระทุ้งหนักๆอ้างหนึ่งสองมาแล้วครับลูกเข่าในเริ่มทำเกมได้
โอ้โหโดนเข้าไปนี่ลูก้านั้นออกอาการไม่ดีให้เห็นเหมือนกันครับไม่ชอบเข้าแล้วครับ วงใน วงในของเบอร์ดี้เบียดเข้ามาลูก้าพยายามจะทิ้งน้ำหมัดหนึ่งสองโอ้แล้วดูครับล็อกในได้เน็บ เน็บด้วยเข่าซ้ายเน็บด้วยเข่าซ้าย
โอ้โหนี่นะครับพี่น้องแฟนมวยชอบ ชอบอกชอบใจครับลูกฮึดลูกตื้อของทางด้านเบอร์ดี้ ลูกค้าว่ายังไงโดนเข้าไปเยอะ
โอ้โหเอาแล้วครับเข่าขวาของเบอร์ดี้ เล่นงานเอาลูก้านั้น ตัวคดตัวอ่อนตัวงอแล้วครับ ลูก้าพยายามจะทิ้งด้วยหมัดแต่โอ้วงในนี่ของเบอร์ดี้คนเดียวเลยครับ
เอาละครับแหมต้องบอกว่านี่คือมนต์เสน่ห์ของศึกมวยไทยไฟเตอร์ครับไม่มีบทสรุปไม่มีคำว่าแน่นอนครับตราบใดที่ระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดัง
โอ้ อ่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ พยายามจะเร่งเกมแล้วครับเบอร์ดี้ พยายามจะเบียดเข้ามาวางแข้งขวาสวนเลยครับลูก้าแล้วตบด้วยหมัดขวาอ้าวหัวซุกหัวซุนอย่างนี้แม่ลูก้าพยายามจะเล่นเกมเอาคืนครับ
ต้นเกมรับเข่าไปเยอะครับลูก้าตอนนี้ตั้งหลักตั้งลำได้มีลูกแข้งขวาเข้ามาเสริมครับ
โอ้โหพยายามจะเน้นที่ศอกขวาอ้าววงในเบอร์ดี้เสียบด้วยเข่าซ้ายกดลงมาเสียบด้วยเข่าขวา อืม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเบอร์ดี้เบียดเข้ามา ลูก้าพยายามจะถีบไว้แล้วทิ้งด้วยหมัดขวาหน้าสะบัดไปเลยครับ
เอาละครับ ความมั่นใจมีมาเรื่อยๆครับทางด้านเดอะเบอร์ดี้ ก็ยังบอกไม่ได้ว่าสุดท้ายในใครจะได้รับการชูมือ
อืม โอ้ทิ้งด้วยหมัดซ้ายเติมด้วยหมัดขวาลูก้าเบอร์ดี้พยายามจะสวนด้วยแข้งเอาแล้วครับเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวาอีกแล้วโอ้โหยกนี้ทำเกมได้ดีครับเบอร์ดี้
ต้องไปดูการตัดสินบนเวทีก็บอกว่าหนักใจทางกรรมการครับตรงนี้
อือหือ
แม่พลังกันได้เปรียบเสียเปรียบจริงๆ
เอาแล้วครับวางแข้งซ้ายโอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับเบอร์ดี้ เล่นเกมได้ดีครับยกสุดท้าย ไม่มีอะไรจะเสียเลยครับพยายามจะเบียดพยายามจะลุยฝ่าดงหมัดเข้ามากดได้ต้นๆยังมีสวนหมัดครับแต่ปลายๆนี่ครับ ล็อกในได้พยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายเจอแข้งซ้ายกดลงมาแล้วล็อกตีเป็นชุดเลยครับ วงนอกนั้นไม่สนแล้วครับเบอร์ดี้ล็อกในได้เสียบเอาเสียบเอาแต่วงนอกนี่ครับดูครับตบด้วยหมัดขวาฟันด้วยศอกขวาคืนครับลูก้า โอ้โหเป็นเกมที่สนุกดุเดือดเร้าใจเลยครับส่วนใครจะชนะจะได้รับรางวัลหรือเปล่าบนเวทีครับ
โอ้โหซัดกันเดือดขนาดนี้ครับท่านผู้ชมครับไปลุ้นเงินรางวัลกันก่อนว่าจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย เจ็ดวัน เก้า รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App. Download now on iOS and Android. Fighter for Blue and Red Corner Max Muay Thai Mobile App.
รางวัลครับไปแตะที่หนึ่งร้อยองศารับเงินรางวัลไฟเตอร์ไปครองทั้งคู่ After three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw เสมอกันครับ.